เดี๋ยวมาคุยดูดีกว่าว่าข้างในนี้มันเป็นยังไงนะครับเนี่ยที่เห็นเนี่ยไม่ค่อยเห็นเป็นรูปร่างของเศษอาหารแล้วอะตอนนี้เนื้อมันไม่มีแล้วเหลือแต่เปลือกอย่างเดียวอ่ะนี่ก็คือปุ๋ยที่ได้จาก2ถังนี้นะครับวันนี้เราจะมาแสดงการหมักปุ๋ยจากเศษอาหารนะครับที่เกิดจากบ้านนะครับผม นี่ เจอน้องหนอนด้วยนะครับ <laughs> หลายคนนี่แบบว่าหมักเศษอาหารแล้วเจอหนอนก็จะตกอกตกใจนะครับผมก็เหมือนกันน้องเล็กก็เหมือนกันนะครับเจอหนอนมันจะเน่าไหมนะครับแต่ว่าพอมา ดูข้อมูลจริงๆแล้วหนอนที่มันเกิดในอันนี้เขาเรียกว่าหนอนแม่โจ้ รู้จักไหมหนอนแม่โจ้ ไม่ใช่ลูกมันชื่อโจ้นะ
ไม่รู้จักค่ะ <laughs>
<laughs> ถือว่าเป็นหนอนที่มอแม่โจ้เขา ศึกษามานะครับเป็นหนอนที่เป็นตัวอ่อนของแมลงวันแต่ว่าไม่ใช่แมลงวันบ้านเขาเรียกว่าแมลงวันลาย ซึ่ง เป็นสัตว์เศรษฐกิจของประเทศไทยนะ คือหนอนเนี้ยย่อยสลายพวก เศษอาหารขยะอินทรีย์ได้ดีดีกว่าไส้เดือนอีกที่เขาเลี้ยงไส้เดือนไว้ทำปุ๋ยอะไรเงี้ยที่เลี้ยงไส้เดือนไว้ช่วยพรวนดินอะไรเงี้ยแล้วก็มีโปรตีนสูงมากถ้าในปริมาณเท่าๆกันกับเนื้อไก่เนี่ยโปรตีนสูงกว่าเนื้อไก่อีก เพราะฉะนั้นตอนนี้เกษตรกรเขาแบบเลี้ยงกันเยอะมากเพื่อที่จะเป็นสัตว์เศรษฐกิจขายเอาไปให้กับพวกสัตว์กินเป็นอาหารอะไรเงี้ยฟาร์มไก่สัตว์เลื้อยคลานต่างๆนกอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเราก็เลยเปิดรูปเทียบกันดูครับมันเป็นหนอนแม่โจ้จริงๆมันไม่ใช่หนอนแมลงวันอื่นๆนะครับไม่ใช่แมลงวันบ้านมันก็จะมีที่เป็นหนอนดึบๆอย่างนี้แล้วก็ที่เป็นสีน้ำเข้มๆหน่อยก็จะเป็น ดักแด้อันเนี้ยสัตว์เศรษฐกิจนะเก็บไว้เนี่ย อันนี้คือตัวแมลงวันลายที่เกิดมาจากหนอนเนี่ยนะครับพอเขาโตเป็นแมลงเขาก็จะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นเพราะอะไรฮะ เพราะว่าอะไรฮะ
หนูตกใจหนูก็เลยเอาไปก้นฉี่
<laughs> อันนี้ฮะ เป็นแมลงวันลายน้องเล็กแม่บ้านตกใจก็เลยเนี่ยครับฉีดซะนอนหงายท้องหมดเลยเพิ่งจะมารู้ทีหลังว่าเป็นแมลงวันลายที่ เป็นคนละประเภทกับแมลงวันบ้านนะครับซึ่งเขาจะมีลักษณะเป็นคล้ายๆกับตัวต่อเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
คล้ายๆกับแมลงตัวต่อหลายคนอาจจะคิดว่ามีอันตรายนะครับแม่บ้านสายกรีนฝากรายการก้องกินกินหน่อยครับเชิญครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะคะ
นี่เริ่มเป็นไงฮะ บ๊ายบาย